อัตถสันทัสสนญาณนิเทศ แสดงอัตถสันทัสสนญาณ ปัญญาในการประกาศธรรมต่างๆชื่อว่า อัตถสันทัสสนญาณ ญาณในการเห็นชัดซึ่งอรรถ เป็นอย่างไร คือ คำว่าธรรมต่างๆได้แก่ ขันธ์ห้า อายตนะสิบสอง ธาตุสิบแปด กุศลธรรม อกุศลธรรม อัพยากตธรรม กามาวจรธรรม รูปาวจรธรรม อรูปาวจรธรรม อปริยาปันนธรรม คำว่าประกาศ อธิบายว่า ปัญญาย่อมประกาศรูปโดยความไม่เที่ยง ประกาศรูปโดยความเป็นทุกข์ ประกาศรูปโดยความเป็นอนัตตา ประกาศเวทนาโดยความไม่เที่ยง ประกาศเวทนาโดยความเป็นทุกข์ ประกาศเวทนาโดยความเป็นอนัตตา ประกาศสัญญาโดยความไม่เที่ยง ประกาศสัญญาโดยความเป็นทุกข์ ประกาศสัญญาโดยความเป็นอนัตตา ประกาศสังขารโดยความไม่เที่ยง ประกาศสังขาร โดยความเป็นทุกข์ ประกาศสังขารโดยความเป็นอนัตตา ประกาศวิญญาณโดยความไม่เที่ยง ประกาศวิญญาณโดยความเป็นทุกข์ ประกาศวิญญาณโดยความเป็นอนัตตา ประกาศจักขุโดยความไม่เที่ยง ประกาศจักขุโดยความเป็นทุกข์ ประกาศจักขุ โดยความเป็นอนัตตา ประกาศชราและมรณะโดยความไม่เที่ยง ประกาศชราและมรณะโดยความเป็นทุกข์ ประกาศชราและมรณะ โดยความเป็นอนัตตา คำว่าการเห็นชัดซึ่งอรรถ อธิบายว่า พระโยคาวจร เมื่อละกามฉันทะ ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งเนกขัมมะ เมื่อละพยาบาท ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งอพยาบาท เมื่อละถีนมิทธะ ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งอาโลกสัญญา เมื่อละอุทธัจจะ ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งอวิกเขปะ เมื่อละวิจิกิจฉา ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งธรรมววัฏฐาน เมื่อละอวิชชา ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งญาณ เมื่อละอรติ ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งปามุชชะ เมื่อละนิวรณ์ ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งปฐมฌาน เมื่อละวิตกและวิจาร ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งทุติยฌาน เมื่อละปีติ ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งตติยฌาน เมื่อละสุขและทุกข์ ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งจตุตฌาน เมื่อละรูปสัญญา ปฏิฆสัญญา นานตสัญญา ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งอากาสานัญจายตนะสมาบัติ เมื่อละอากาสานัญจายตนะสัญญา ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ เมื่อละวิญญาณัญจายตนะสัญญา ย่อมเห็นชัด ซึ่งอรรถแห่งอากินจัญญายตนะสมาบัติ เมื่อละอากินจัญญายตนะสัญญา ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ เมื่อละนิจจสัญญา ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งอนิจจานุปัสสนา เมื่อละสุขสัญญา ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งทุกขานุปัสสนา เมื่อละอัตตสัญญา ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งอนัตตานุปัสสนา เมื่อละนันทิ ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งนิพพิทานุปัสสนา เมื่อละราคะ ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งวิราคานุปัสสนา เมื่อละสมุทัยย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งนิโรธานุปัสสนา เมื่อละอาทานะ ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งปฏินิสักขานุปัสสนา เมื่อละคณสัญญา ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งขยานุปัสสนา เมื่อละอายุหนะ ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งวยานุปัสสนา เมื่อละทุวสัญญา ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งวิปริณามานุปัสสนา เมื่อละนิมิต ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งอนิมิตตานุปัสสนา เมื่อละปณิธิ ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งอปนิหิตานุปัสสนา เมื่อละอภินิเวศ ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งสุญญตานุปัสสนา เมื่อละสาราธานาภินิเวศ ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งอธิปัญญาธรรมวิปัสสนา เมื่อละสัมโมหาภินิเวศ ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งยถาภูตญาณทัสสนะ เมื่อละอาลยาภินิเวศ ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งอาทีนวานุปัสสนา เมื่อละอปฏิสังขา ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งปฏิสังขานุปัสสนา เมื่อละสัญโยคาภินิเวศ ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งวิวัตนานุปัสสนา เมื่อละกิเลสที่ตั้งอยู่ร่วมกันกับทิฏฐิ ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งโสดาปัตติมรรค เมื่อละกิเลสอย่างหยาบ ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งสกทาคามิมรรค เมื่อละกิเลสอย่างละเอียด ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งอนาคามิมรรค เมื่อละกิเลสทั้งปวง ย่อมเห็นชัดซึ่งอรรถแห่งอรหัตตมรรค ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการประกาศธรรมต่างๆ ชื่อว่า อัตถสันทัสสนญาณ จบ อัตถสันทัสสนญาณนิเทศ